ขอตัวลำติดมือบ่อยๆด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอาออกให้ค่ะ
เล่นแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพราวจะมาทำอะไรคะ
วันนี้ มาทำสลามค่ะทำสลามค่ะ
พี่แพรวน้องพราวเคยทำเหรอคะ ไม่เคยทำเลย เราจะทำได้หรือเปล่าคะเนี่ย
ทำได้
แล้วสไลม์ชุดนี้พี่แพรวน้องพราวไปได้จากไหนมาคะ
ตลาดค่ะ
อ๋อไปเดินตลาดก็เลยได้สไลม์ชุดนี้มา แล้วในมือนั่นเป็นอะไรคะ
สีผสมอาหารสีผสมอาหารสีเหลืองค่ะ
สีอะไรคะ สีเหลือง อ๋อ มันต้องมีชุดสไลม์แล้วก็ต้องมีสีด้วยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ
โอ เคค่ะ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วยนะคะ
เอ้ยดึงตรงนี้ด้ว้ย
โอ ช่วยกันแกะใหญ่เลยนะคะ
อ่ะอ่ะอุ้ยอุ้ยป๊าแกะให้ ตึบอ่า มาแล้วครับกาวทำสไลม์
นะคะน้ำยานะคะ นี่ของตกแต่งนะคะ อันนี้ถ้วยตวงนะคะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
อันนี้ถ้วยผสมสไลม์ครับ
อันนี้ถ้วยผสมสไลม์ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า เราเริ่มตวงกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ป้าแค่นี้
อ้าว คุณแม่บอกวิธีหน่อยค่ะ
เริ่มนี้
อันนี้วิธีทำสไลม์นะคะ ก็จะให้ใส่กาวไปสองถ้วยตวงนะคะ แล้วก็น้ำยาหนึ่งถ้วยนะคะ
หาง
แล้วก็ใส่สีลงไปแล้วก็คนนะคะ
อืมอืมอืม
จนฟองหมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
กาวก่อนนะ
อ้าว อันดับแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เราทำอะไรคะป๊าป๊า
ใส่กาว
ใส่กาวสองถ้วยค่ะ
ใส่กาว
อ่ะ
สองถ้วยตวงอ่าแล้วก็เท
สอง พอ
อึ๊บ
หนึ่งถ้วยแล้วนะคะ
ก็ หมดนี่แหละค่ะ โอเคค่ะแป๊บนึงนะคะ อึ๊บมา
พี่ชอบอันไหนมากกว่าระหว่างระหว่าง
อันนี้ก็คือ
นี้
น้ำยานะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ก็น่าจะหมดเลยแหละ เขาน่าจะกะมาให้เราแล้ว เขาบอกหนึ่งถ้วย ประมาณนี้ ปึ๊บ
อุ้ยสีฟ้า
แล้วเขาก็บอกว่าให้ใส่สี
แต่นี้มันมีสีฟ้าแล้วนะแม่
หรอ
เออเนี่ยเขาน่าจะใส่สีมาให้เราแล้วว่าเนี่ยเป็นสีฟ้าเลยถ้าทำออกมา
อ่ะงั้นก็คน
อ่ะ ไม่เคยทำทำครั้งแรกลองดูก่อนทุกคนอ้าวเขาบอกให้ใส่ นี่ด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ของตกแต่ง
ของตกแต่งอ่ะเม็ดโฟม
เม็ด
จุ๊บ
โอ้ย
โอ้ไม่ต้องใส่หมดหรอกใส่นิดเดียวพอ
อ้าวคนค่ะ
อ่าคนอ่ะเดี๋ยวป้า
โอ้โห
จับแล้ว
นี
น้องกับ่พี่ก็คนคนค่ะคนไม่ดึงหมุนหมุนหมุนเออหมุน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 ให้กาวมันเข้าอ่าได้ได้แล้วได้แล้ว
อ่า ตอนนี้พี่แพรวน้องพราวกำลังคนสไลม์อยู่นะคะโหเหนียวเลยค่ะ
หอมมาก
โอ้
มัน
อย่ามา
ของพี่ใกล้จะเริ่มเละเทะแล้ว
มาเดี๋ยวป๊าช่วย
ป้าเอาก่อน ป้าเอาก่อน โอ้ยป้าเอาก่อน
ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันคนใหญ่เลยนะคะเพื่อให้ฟองมันหมดนะคะเขาบอกว่าให้คนจนฟองหมดเลยค่ะ ฟองยังเยอะอยู่เลยนะคะคนมาตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยค่ะ
เหมือนไก่ดาวกับ
เหนียวมากเลยดึงดึงยืดหน่อยดิคะ โอ้โหใกล้เป็นแล้วนะคะ
ของชื่อ น้องนั่นแหละยืดอยู่นั่น
อีกรอบค่ะดึงยืดอีกรอบนึงค่ะ โอ้โห ใกล้เป็นแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยอีกคนหนึ่งนะคะโอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ได้สไลม์แล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่แพรวน้องพราว ลองเล่นให้ดูนะคะ
เห็นยัง เห็นนี่ยัง
โอ้
แม่คะอยากลง
โอ้ยเอาพี่แพรวทำอะไรเนี่ยอ้าวพี่แพรวน้องพราว
เล่นด้วย
ยืนเล่นค่ะ
อ้าวเทเลยค่ะทุกคน ออกไหมเนี่ย
เฮ้ย
อืมอีพี่วินทำไมเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย สลามออกมาแล้วค่ะ
ติด
เป็นไงคะ
ไม่เป็นไรค่อยไปล้างมือ
ต้องล้างนี่ไงนี่ไงสลาม เฮ้ยหนอน
ยืด
หนอนยักษ์ โอ้ยโอ้ยนี่มัน
เนี่ยเหรอคะสลามเป็นแบบนี้เหรอ
โอ้โหเขาเล่นแบบไหนอะพี่วินเล่นให้น้องดูสิ
พี่วินเล่นเป็นไหมเล่นให้น้องดูดิเขาเล่นยังไงกัน
เคยเล่นอยู่
ขยำขยำ อ๋อมันรวมตัวได้
ดิเขาเล่นยังไงกันพี่แพรวเล่นเป็นไหมเนี่ยเอายืดยืดเป็นงูเอาเอ้ย
โอ้ย ปั้นดิลองปั้นให้กลมๆสิ
พี่วินเล่นใหญ่เลยเหรอน่ะ
อุ้ย
แล้วแล้วแล้วเขาจะเล่นทำอะไรกันอ่ะสลามแค่นี้เหรอยืดยืดแค่นี้เหรอ
ค่ะ
ยืดยืดปั้นปั้น
โอ้โห
ยืดปันปัน
เรียบร้อยแล้วนะคะถึงขั้นตอนการเล่นแล้วทุกคนกำลังเล่นกันอยู่ พี่แพรวน้องพาวไม่เคยเล่นสลามเลยนะคะนี่คือครั้งแรกค่ะก็เลยจะ งงง ว่ามันคืออะไรส่วนพี่วินเคยเล่นกี่ทีแล้ว
สองค่ะ
สองครั้ง
เอาปั้นให้เป็นก้อน
เอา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 เลยจับเสื้อแล้วน้องสไลม์ติดเสื้อแล้ว เอาไม่เจอ
นี่เอามาเอาออกมาสิ
ออกมาได้ไหม ตายแล้วติดเสื้อแล้ว ติดเสื้อแล้วอ๋อ ตายแล้วพังแล้ว
นี่หนูก็ทำงี้ทำงี้ม้วนมันเหมือนดินน้ำมันเงี้ยเออเห็นไหมมันออกมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมออกมาแล้วเห็นไหม เออม้วนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่แน่เป็นก้อนแล้ว <laughs> น้องทำมั่งดิน้องคลึงคลึงคลึงเออเออ อ่าอ่าพี่วินคลึงดิ นี่เดี๋ยวป้าดูดให้เองดีกว่าเนี่ย เนี่ยอ่าเห็นไหม ดูดเกลี้ยงแล้วเห็นปะ อ่ะพี่ไปดูดไปดูดของพี่วินมั่ง
เอาหมดแล้ว
ดูดที่มือพี่วินเนี่ย เนี่ยแค่นี้เอง ออกหมดแล้ว เห็นไหม ดูดดูดไว้ สรุปสลามของเราเป็นไงครับแม่
เอ๊ะไม่ใช่แก้ว
<laughs>
สรุปสไลม์ของเราก็เป็นแบบนี้นะทุกคน
ก็เหนียวเหนียวอย่างเงี้ยฮะคือสลาม
ก็เหนียวเหนียวแบบนี้ไม่เคยแม่ไม่เคยเล่นสไลม์มาก่อนไม่เคยเห็นก็เลยไม่รู้ว่า มันเป็นยังไง
ป๋า
มันจะอยู่ในกล่องได้อะแม่เอากล่องมา เนี่ยแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ได้
อ๋อ
อ่า
อย่างเงี้ยเหรอ
ตอนเราไม่เล่นแล้วอ่ะมันก็เข้าไปอยู่ในนั้นแหละ ทำงี้ดิครับ
แล้วมันจะเก็บได้นานไหมป๊าป๊า
โอ้ยก็นานนะเคยเห็นพี่วินเขาซื้อมา มันก็อยู่ในกล่องนั้นแหละ
ตลอดไปเลยเหรอ
ตลอดไปเลย
ฮะพี่วิน
เดี๋ยวมันเน่า
อะไรนะ
เดี๋ยวมันจะเน่าถ้าปล่อยไว้
อ๋อมันมีระยะเวลาของมันใช่ไหม
<laughs> อ่ามาน้อง
หนูติดอ่ะ
อะไรคะ ทำอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหพี่แพรวน้องพาวหมุนกันใหญ่เลยนะคะ
มันจะตามติดเสื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อติดเสื้อ
ไม่
เป็นไงคะสลามติดเสื้อติดมือหมดเลยใช่ไหมคะ อ๋ออ๋อยืดยืด อ๋อ อ๋อยืด
ขอสลามติดมืออยู่บ่อยด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอาออกให้ค่ะ
เล่นแล้ว ลองเล่นดู
อ่า พี่แพรวน้องพาวได้เล่นสไลม์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะ
สนุกค่ะ
สนุกหรอความรู้สึกเป็นไงคะได้จับสไลม์ครั้งแรก
นิ่ม
นิ่มนิ่มแล้วไงอีกเหนียวไหม
ไม่ตาของของพี่พี่เยอะแล้ว
ของพี่เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ของพี่เยอะแล้ว
อ๋อเดี๋ยวแม่ให้พี่แพรวน้องพาวเล่นสไลม์ต่อนะคะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืม
ก ดไลค์กด
แชร์กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะคะ บ๊ายบาย